สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ This is a toy ภูมิใจนำเสนอการรีวิว Curse Deathscyther ครับ แต่ก่อนจะไปรับชมกันเนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ Curse Deathscyther นะครับ เป็นงานจากกล่อง Product Random Booster ยี่สิบสามนี่นะครับผม กล่องนี้ก็ ไม่ได้เข้าไทยอย่างเป็นทางการนะ อันนี้ก็ต้องไปหาซื้อตามร้านที่เขาซื้อมาขายนะครับผมผมก็ซื้อมา เพราะว่าจริงๆอ่ะเราเคยรีวิวไปแล้วสามตัวใช่ไหมสำหรับ Random Booster ยี่สิบสาม นะ ก็คือตัวนี้นะครับ Hello Valkyrie แล้วก็มี Abyss Longilus นะครับ แล้วก็ตัวหน้ากล่องเนี่ยเป็น Hello Deathscyther นะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็น Product ของ Super King ที่ผมยังไม่ได้รีวิวก็คือ Curse Deathscyther นั่นเอง เดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่องไปพร้อมกันนะครับ อ่ะ ด้านหลังกล่องก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมสไตล์ Super King นะครับ มันก็จะไม่ได้มีข้อมูลของ ตัวรองให้ดูนะ มีแหละแต่ไม่ออก <laughs> เดี๋ยวเราไปแกะดูกันดีกว่า จะได้ รู้ว่าข้างในมีอะไรนะครับผม ป่ะ แกะออกมาจากกล่องก็จะได้ตามนี้เลยนะครับผม ตัว driver ก่อนแล้วกันนะ driver เนี่ยเป็น Zeta Dash ด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้ให้มาสปริงแข็งนะ เดี๋ยวคอยไปดู detail นะครับ แล้วก็เลขแปด แล้วก็มีตัว layer ที่ให้ตัวชัสซีเป็น หนึ่ง เอส มาสีส้มนะครับ ก็ของที่มีในกล่องให้มาตามนี้ เดี๋ยวผมไปติดสติกเกอร์ เดี๋ยวผมมานะจ๊ะ มาไปติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละชิ้นนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัว ดี บี ไม่ใช่ ดี บี Super King นะครับ ชิป Super King นะ อันนี้เป็นชิป Deathscyther นะครับ ตัวชิปข้างตัวคอข้างในก็จะเป็นพลาสติกธรรมดานะครับผม ตรงนี้มีสติกเกอร์หนึ่งจุดก็คือตรงนี้จุดเดียวเท่านั้นนะครับผม ตัวนี้เป็นชิป Deathscyther ต่อไปก็เป็น เบสเคิร์ดนะครับผม สี สีสีเหลือง แล้วก็มีสีส้มด้วยนะ สติกเกอร์ก็จะมีห้าจุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้นะครับผม สำหรับเบสเคิร์ด อืม ต่อไปเป็นชัดซี หนึ่ง เอส สีส้ม ส้มแบบส้มแป๊ดเลยอ่ะ <laughs> ดูดิ นะครับ แล้วก็มีให้เหล็กแปดมา นะครับผมนี่เหล็กแปด เงาวิบ เล่นแสงด้วยเป็นไงล่ะ เห็นปะโอ้สุดยอด แล้วก็เป็น Driver Zeta นะครับ Driver Zeta เนี่ยสามารถที่จะปรับ ตรงนี้ได้ ปรับตูด เรียกปรับตูดได้ไหม ปรับตูดได้นะครับ อ่ะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะถนัดสายไหนนะ Attack Defense Stamina นะครับ อ่ะ ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นสายไหนบ้าง ว่าแต่ละสายหน้าตาเป็นไงจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองแปะข้อมูลไว้ละกัน ถ้าเกิดหาได้จะแปะข้อมูลไว้ให้นะครับผม ใน description ข้างล่าง โอเค เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักแล้วลองประกอบหน้าตาเขาดูซิ หน้าตาจะหล่อขนาดไหน มา เรามาเริ่มชั่งน้ำหนักกันเลย ชิป Deathscyther ครับ สามจุดหนึ่ง กรัม เบรกเคิร์ด แปดจุดเจ็ด กรัม ชัสซี หนึ่ง เอส สิบหกจุดเจ็ด กรัม เลเยอร์ Curse Deathscyther หนึ่ง เอส ยี่สิบแปดจุดหก กรัม เหล็กแปด ยี่สิบจุดห้า กรัม ไดเวอร์เซตาแดช หกจุดสาม กรัม น้ำหนักทั้งตัวของ Curse Deathscyther นะครับผม ห้าสิบห้าจุดหก กรัมครับ เดี๋ยวเราไปลอง run test น้องกันดีกว่า ครับผม เจ้า Curse Deathscyther ตัวนี้นะครับ เป็นเบหมุนขวา type balance นะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีกี่แก๊กนะครับ หนึ่ง โอ้ ลืมบอกว่ามันแข็งมาก <laughs> มันเป็นตัว dash ไง มันก็จะแข็งๆหน่อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แก๊กนะครับผม จับเด็ด เดี๋ยวเรามาลอง run test เขาดู ผมจะใช้เป็นโหมดนี้นะ ไม่ได้เปลี่ยนของเขานะครับ โหมดนี้ถ้าให้ผมเดาน่าจะเป็น balance นะครับผม เดานะ เดาล้วนๆเลยนะ โอ๊ย อ่ะ สวยอยู่นะ ตอนหมุนลงไปแล้วเนี่ย ออกสีส้มๆเหลืองๆนะครับ ไอคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นโหมด balance นะ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน เป็นอันนี้ละกันนะครับผมนี่ โอ้ย ไม่โฟกัสให้ชัดเลย นี่ เป็นโหมดนี้นะ ดูดิ อันนี้จะเป็นอะไรนะ อันนี้น่าจะเป็น Attack ไหม หมุนๆหน่อยเหวี่ยงๆนิดๆนะครับ ไม่แน่ใจเลย มันไม่เหวี่ยงสุดๆอะ เดายากเดายาก อ่ะ อีกโหมดหนึ่งอีกโหมดหนึ่งเปลี่ยนเป็นโหมดนี้ อันนี้คาดว่าน่าจะเป็น Defense ไหมอะ หรือผมเปลี่ยนผิดอัน นี่ผิดอัน อันนี้ อันนี้ นี่นะ อันนี้ อืม นิ่งหนักเลย อันนี้คืออะไรอะเนี่ย มันมีสามโหมดหรือสี่โหมดอะ ต่อต่อต่อ หมดยัง หมดยัง ชึบ หมดแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่สามโหมดด้วยกันนะ ถ้าให้ผมเดาก็คือโหมดนี้น่าจะเป็น balance นะครับ อันนี้เป็น Attack นะ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็น Stamina นะครับ คิดว่านะ คิดว่า อืม ก็ตั้งเป็นอย่างนี้ไว้แล้วกันนะ หรืออันนี้ balance ใครรู้ยังไงบอกด้วยนะ โอเค ประมาณนี้แหละ สวยไหมล่ะครับ สำหรับเจ้า Curse Deathscyther ตัวนี้นะครับผม ก็ไม่แน่ใจว่ามันได้รับความนิยมหรือเปล่านะ แต่ว่าผมมาตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะว่าจะเก็บไอ้ภาค Super King เนี่ยในกล่องเนี่ยให้ครบนะ แล้ววันนี้ก็ครบสักทีนะครับ แล้วก็ขออภัยด้วยที่ผมไม่สามารถหาไอ้ตัวเนี่ยข้อมูลของ Driver Zeta ได้นะครับ ก็ใครมีข้อมูลยังไงก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆเขาเอาไว้ด้วยแล้วกันนะว่าแต่ละโหมดเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะ เออ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นของเล่นอะไรเนี่ยอย่าลืมติดตามกันนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ